มาที่ข่าวนี้กันดีกว่ากับนักแสดงจากช่อง 7 HD ของเราค่ะ ที่ไปเที่ยวงานกาชาดประจำปี 2567 ค่ะ ต้องบอกว่ากาชาดเนี่ยคึกคักทุกปี โดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์คนเยอะมากนะคะพี่ปุ้ม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเตือนตรงนี้ใครจะไป
ค่ะ
ให้เผื่อเวลาในการเดินทางกันสักนิดนึงนะคะ
ใช่
และนักแสดงของช่อง 7 HD ของเราก็จะมีการหมุนเวียนไปมอบความสุขให้กับทุกๆคนที่ไปงานกาชาดนะคะ คนแรกค่ะ พระเอกของเราธันวาสุริยจักรค่ะ คนนี้ก็ไปร่วมกิจกรรมในบูธสมาคมแม่บ้านตำรวจนะคะ เชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยร่วมซื้อสลากกาชาดบอกเลยของรางวัลเพียบ แถมยังได้ถ่ายรูปคู่กับธันวาด้วย แล้วเจ้าตัวก็ลงไปขายสลากด้วยตัวเองเลยค่ะ
อืม
ก็คึกคักเหมือนเดิมแล้วก็รู้สึกแบบดีใจที่เห็นบรรยากาศคนแบบเยอะๆมาช่วยงานกาชาดกันอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นบรรยากาศที่ผมว่ามันคลาสสิกดีนะครับแล้วก็มันเป็นสิ่งที่แบบสามารถถ่ายทอดให้แบบเด็กๆสมัยนี้เขาได้แบบ ซึมซับบรรยากาศมันไม่มีแค่บูธนี้บูธเดียวนะเราก็เดินสามารถเดินไปรู้สึกอินกับบูธไหนก็เดินไปแบบไปเล่นเดินไปจับฉลากมาเที่ยวงานกาชาดกันเยอะๆนะครับช่วยกาชาดกาชาดช่วยเรานะครับผม
ไปต่อกันที่อีกหนึ่งบูธนะคะกับสภากาชาดไทยได้นางเอกสาวพิงพลอยประภาวดีแต่งชุดสีแดงเข้ากับงานนะมามอบความสุขค่ะขึ้นโชว์ร้องเพลงน่ารักน่ารักให้กับแฟนๆและคนที่แวะเวียนมาที่บูธนี้รวมถึงยังมีเล่นเกมแจกของโอ้โหได้สนุกได้ของกลับบ้านและเป็นการร่วมทำบุญกับสภากาชาดด้วยค่ะ
ค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาบูธสภากาชาดคนเยอะมากเลยค่ะแล้วทุกคนก็น่ารักมากแบบมีให้กำลังใจด้วยวันนี้ก็ไปร้องเพลงด้วยค่ะก็คิดว่าทุกคนจะได้รับความสนุกแล้วก็ความสุขไปจากหนูด้วยแล้วก็มีเล่นเกมแล้วก็ได้ร่วมทำบุญกันด้วยค่ะวันนี้คือธีมตรงกับสภากาชาดแล้วเราก็เป็นเดือนธันวาคิดมาแล้วว่าต้องใส่สีแดง <laughs> ต้องบอกว่าคือยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปีเลยนะคะแล้วก็ปีนี้เป็นปี101แล้วด้วยของกินต้องมีแล้วหนึ่งแล้วก็มีบูธสวยๆเยอะเลยแล้วก็มีการแสดงเยอะมากเลยนะคะที่บูธ
อีกหนึ่งสาวค่ะขาประจำงานกาชาดไปแทบทุกปีนะคะ
อืม
น้องชิงชิงคริษฐาค่ะ ปีนี้นะ ไปร่วมถึง 3 บูธด้วยกันนะคะ ทั้งมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยค่ะ องค์การสงเคราะห์ฐานผ่านศึกนะคะ และกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ แต่ละบูธที่ชิงชิงไปบอกเลยถึงจะ 3 บูธ
จ้ะ
Energy ไม่มีแผ่วค่ะจับไมค์พูดคุยเชิญชวนให้ทุกคนร่วมสนุกกับกิจกรรมสอยดาว
เออ
ตักไข่นะคะลุ้นรับของรางวัลแล้วชิงชิงก็สนุกด้วยในทุกๆบูธเลยค่ะ
งานกาชาดปีนี้นะคะ ก็อบอุ่นเหมือนทุกปีเลย แล้วก็คนเยอะมาก แต่ว่าโชคดีที่วันนี้อากาศไม่ร้อนค่ะ ก็เลยเดินแบบสบายมาก แล้วก็วันนี้ชิงไปถึง 3 บูธ ซึ่งแต่ละบูธเนี่ยมีกิจกรรมให้ทำเยอะมาก แล้วก็ได้ของรางวัลกลับบ้านเพียบเลยค่ะ ขายของเก่งมาก ก็จะแบบก็ไม่อยากวางไมค์เพราะว่าคนเยอะสนุก ที่สำคัญคือของกินเยอะมาก แล้วของกินน่ากินทุกบูธ เดี๋ยวเสร็จงานจะแบบแวะตะเวนกินด้วย มางานนี้นะคะ ครบคุ้ม
นี่สองสาวแล้วนะที่พูดถึงของกินนะคุณผู้ชมเอานอกจากได้ร่วมสนุกร่วมทำบุญของกินกันนั้นแล้วเย็นนี้นี่เจอกับเธอคนนี้น้องฮาน่าลีวิสนะคะที่งานกาชาดตั้งแต่
ของกิน <chuckles> ค่ะ
6 โมงเย็นเป็นต้นไปที่บูธสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยและสภาสมาคมสตรีแห่งชาติส่วนใครถ้าเกิดมาไม่ได้งานมีไปถึงวันอาทิตย์ที่
ค่ะ
22 ธันวาคมนี้นะคะหรือเที่ยวงานกาชาดออนไลน์กันได้นะเข้าไปที่ www.iredcross.org ค่ะ
ก็หาเวลาไปเที่ยวกันได้นะคะนี่เชื่อแล้วนะว่าของกินของอร่อยจะต้องเพียบอย่างแน่นอน
น้องพิงพลอยอย่างนี้น้องชิงชิงอย่างนี้
ใช่ confirm มาแล้วนะคะก็ไปลองติดตามกันได้นะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ